วันที่เธอเดินไปจากฉัน
มันไม่ใช่
อาจเป็นเหมือนวันแห่งความช้ำใจ
คือหน้าผม
แต่ที่ทำให้ใจต้องช้ำคือ
คือ
มันอยู่ข้างในอ่ะ
มันกวนมันในอย่างเงี้ยแต่เสียงอะมันได้แต่คือมันในไม่ได้อะ เข้าใจปะ
อืม
ต้องออกมาหน้าด้วย
ใช่
หนูรู้สึกอะไรหนูก็ต้องแสดงออกมาทางการแสดงมันมีอะไรบ้างหน้า ท่าทางอารมณ์ที่ออกมากับเนื้อเสียง
ภาษากายอะไรเงี้ย
ภาษากาย
ก็ ว่าเมื่อกี้หนูรู้สึกความรู้สึกของหนูนะคะคือ มันเพิ่มเลเวลความเสียใจเข้ามาเรื่อยๆจนถึงบอกฉันซ้ำๆว่าเธอเสียใจยิ่งจะเป็นแบบสูงสุดแล้วลงมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเอ่ยสักคำที่ดีกว่านี้จะลงมา
โอเค
จะเป็น1 2
จะทำใจอย่างไร
แล้วก็กลับมา2หรือ1
เราอาจจะไปเล่นที่บางคำ
คำหนูแบบลงรายละเอียดได้อีก
คำเสียใจที่มีให้ฉันคำเสียใจกับคำเสียใจที่มีให้ฉัน
ที่มีฮะมันก็จะที่มี
นั่นมันยิ่งทำให้มีน้ำตาอะไรเงี้ย
มันไม่จำเป็นว่าต้อง
เพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล แยกกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด 6 7 8ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่ต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ใน
ที่มีค่าแค่คำว่าเสียใจ
สายตาน่ะยังไม่ได้นะลูก
บอกฉัน ซ้ำ